สวัสดีค่ะ พวกเราคณะผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนโรงเรียนมหาไถ่ศึกษา Kumpawapi จะขอมอบความสุขเนื่องในโอกาสวันคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ค่ะ May the miracle of Christmas fill your heart with warmth and love. Christmas is the time of giving and sharing. It is the time of loving and forgiving. Christmas brings new hope for all of us. I hope and pray that you will be your dreams. May God bless you always. Merry Christmas and Happy New Year.
ในโอกาสวันคริสต์มาสและปีใหม่ ขอความสุขใจสุขกายรายล้อมท่าน ขอพระเยซูผู้บังเกิดเป็นพระกุมาร โปรดประทานพรอันอุดมสมดั่งใจ ขอความรักความหวังดำรงอยู่ โอบอุ้มชูท่านให้คิดจิตผ่องใส โปรดปกป้องให้ผ่านพ้นผ่านภัย ดีทั้งกายสุขทั้งใจตลอดไปเอ่ย
สุขสันต์วันคริสต์มาส โอ้วันที่แสนชื่นบานเชิญมาฟังเพลงประสานสรรเสริญองค์พระกุมารผู้ประสูติมา ท่ามกลาง ความมืดมนบนหนทางแห่งราตรีกาลในรากหญ้า มีเพียงฝูงชุมพาเคียงข้างกายา พระองค์ จะมีใครสักคน ตื่นเฝ้ารอ คอยชื่นชม จุดไฟ ในกมล ตื่นเฝ้ารอ วันนี้เชิญทุกคน ตื่นเฝ้ารอ คอยชื่นชม มาน้อยคริสต์เจ้า จอมราชา นี่คือจอมราชา ผู้มีใจรักเมตตา เสด็จมาเยือนโลกา ทรงช่วยเราชาวประชานำ ความรอดพ้นทุกทน ความสับสนและวุ่นวายจากความชั่วร้ายมองมน รวมเราพ้องมวลชนเป็นหนึ่งเดียวกัน ทั้งโลก ไม่มีแม้ชน อีกต่อไป ใจคลายโศก ผูกพันรักทั้งโลก ตลอดไป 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 ในท้องราชา
Christmas Day is a day of joy and charity. May God make you very rich in both. Faith make all things possible. Hope make all things work. Love make all things beautiful. May you have all the three for this Christmas and Happy New Year. วันคริสต์มาสเป็นวันแห่งความสุขสันต์และการแบ่งปัน ขอพระเจ้าดลบันดาลให้ท่านสุขสันต์และแบ่งปันกันให้มากที่สุด ความเชื่อทำให้ทุกสิ่งเป็นไปได้ ความหวังทำให้ทุกสิ่งเป็นรูปเป็นร่าง ความรักทำให้ทุกสิ่งงดงาม ขอให้ท่านมีทั้งสามสิ่งนี้ในวันคริสต์มาสและในปีใหม่นี้ครับ
Joy to the world, the Lord is early sympathy. Let every heart prepare him room and come and sing, and come and sing, and come and Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y feliz. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. And a Happy New Year. And a Happy New Year. วันคริสต์มาสปีนี้ ปีนี้ปีนะเรา เปิดดวงใจเรา รับพระกุมารเยซู สวัสดีวันปีใหม่นี้ สิ่งดีๆมากมาย ให้มาอยู่ในใจกายของเราทุกๆคน เป็นคนใหม่ที่ดี ที่มีความสุขเป็นฟรี และให้มีสุขีทุกวัน อย่าได้ทุกข์โศก เป็นคนใหม่ที่ดี และขอให้มีสุขใจ ด้วยความรักพระองค์ ขอพระองค์อวยพร ด้วยความรักพระองค์ ขอพระองค์อวยพร We wish you a Merry Christmas and Happy New Year.